จากโจทย์นะครับ รูปสี่เหลี่ยม ABCD มีมุม A 60 องศา ด้านประกอบมุม A ยาวเท่ากัน มุม C เป็นมุมตรงข้ามมุม A ขนาด 120 องศา ด้านประกอบมุม C ยาว 30 และ 50 หน่วย ถามว่าด้าน AB ยาวกี่หน่วย ก็วาดรูปตามนี้เลยนะให้มุม A ก่อนเป็น 60 เนี่ยมุม A นะครับ 60 องศา ด้านประกอบมุม A ยาวเท่ากันเนี่ยให้ด้านนี้เท่ากัน ต่อไป C อยู่ตรงข้าม A นะ C อยู่ฝั่งนี้ มุม C 120 แล้วก็ด้านประกอบมุม C เป็น 30 กับ 50 120 ประมาณนี้แล้วกันนะ เนี่ยให้ด้านนี้เป็น 30 ด้านนี้เป็น 50 อันนี้กำหนดเป็น B นะครับ อันนี้ C ขยับมานี่แล้วกันนะแล้วก็ D ส่วนมุม C ตรงนี้ 120 โจทย์ต้องการหาความยาว AB ด้านนี้ คราวนี้ก่อนอื่นจะลาก BD ก่อนนะลาก BD แล้วเรามาดูตรงสามเหลี่ยม ABD นะครับ มุมนี้ 60 ถ้าด้านนี้เท่ากันนะครับ มุมที่ฐานก็เท่ากัน เพราะมุมที่ฐานเท่ากับ มุมภายในสามเหลี่ยม 180 ลบไป 60 แล้วแบ่งเท่าๆกันหาร 2 120 ส่วน 2 ได้ 60 เนี่ยก็ใช้ว่ามุมนี้มุมละ 60 แต่ถ้าเป็นมุมละ 60 60 ก็แสดงว่าตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ถ้าเราจะหา AB เนี่ยถ้าเราหา BD มาได้มันก็เท่ากันนะครับ เรามามองที่สามเหลี่ยม BCD นะครับ ตรงนี้จะใช้กฎของ cos นะครับหรือกฎโคไซน์ กฎของ cos ก็คือถ้าเรามีสามเหลี่ยม ความยาวด้านเป็น ABC มุมตรงข้ามด้าน A ก็มุม A นะ ตรงข้ามด้าน B มุม B ตรงข้ามด้าน C มุม C นะครับ ถ้าสมมติเรารู้มุม C เนี่ยรู้มุม C เราก็หาด้าน C เนี่ยโดยใช้ความสัมพันธ์นะครับด้าน A ด้าน B มุม C แล้วก็ด้าน C กฎของ cos ก็คือ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองลบ 2ab cos C ถ้าเกิดตรงนี้ C ตรงนี้ก็มุม C นะครับ ถ้าตรงนี้ A กับ B ตรงนี้ก็ A คูณ B เนี่ยพันจากรูปนี้นะ ตรงนี้อยู่ตรงข้าม มุม C เพราะเราจะหาด้าน C ออกมา A กำลังสองตรงนี้ใคร A ใคร B ก็ได้นะ ก็เป็น 30กำลังสองบวก 50กำลังสองลบ2คูณ30 50 แล้วก็ cos C ถ้ามุม C เป็น 120 นะครับ cos 120 จะเท่ากับลบเศษ1ส่วน2 30กำลังสอง900 50กำลังสอง2,500 ตัวนี้2ตัด ลบคูณลบได้บวก30คูณ50ได้ 1,500 เพราะ c กำลังสองเท่ากับเนี่ยบวกกันทั้งหมดได้ 4,900 c นะครับเท่ากับก็ถอดรูทนะถอดรูทได้ 70 เพราะถ้าด้าน c 70 ด้าน ab ก็เป็น 70 ด้วยเพราะข้อนี้ตอบ 70 หน่วยนะครับ